เป็นบ้านที่มีคนเข้าชมมากที่สุดในเว็บไซต์ของเราค่ะ ติดอันดับหนึ่งนะคะที่มีคนเข้าชมมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือโครงการ The Pride รังสิตคลอง3 สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิป Home Recommend EP ที่ 3 แล้วนะคะ EP นี้เราจะมาแนะนำบ้านโครงการที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ เป็นบ้านที่มีคนเข้าชมมากที่สุดในเว็บไซต์ของเราค่ะ www.home.co.th ในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะ จากข้อมูลนะคะ มีคนเข้าชมบ้านแนวราบในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมประมาณ 300,000 รายนะคะ และก็โครงการนี้ค่ะ ติดอันดับหนึ่งนะคะที่มีคนเข้าชมมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือโครงการ The Pride รังสิตคลอง3โครงการนี้นั่นเองนะคะ มีผู้เข้าชมอยู่ที่เกือบๆ 2,000 รายค่ะ แน่นอนว่ามีเพื่อนๆสนใจโครงการนี้กันหลายคน เพราะฉะนั้น Home Recommend ของเราก็เลยมาแนะนำโครงการนี้ให้ได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนะคะ ก็จะอยู่บนถนนคลอง3ค่ะ อยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกแค่ประมาณ 500 เมตรเท่านั้น ใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ใกล้กับทางด่วนดอนเมืองโทลเวย์เดินทางเชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองได้ง่ายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า 2 สายค่ะ รถไฟฟ้าสายสีแดงเส้นทางบางซื่อรังสิตสถานีที่ใกล้กับตัวโครงการมากที่สุด ก็คือสถานีรังสิตนะคะ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ หมอชิตสะพานใหม่คูคต สถานีที่ใกล้กับตัวโครงการมากที่สุดก็คือสถานีคูคตค่ะ ทั้ง 2 สายนะคะ รถไฟฟ้าเปิดให้บริการแล้วเรียบร้อยเดินทางเชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองได้แบบสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่นี่ค่ะเป็นบ้านแฝดที่ออกแบบให้ผนังไม่ติดกันนะคะ คุณจะอยู่อาศัยได้ในบรรยากาศความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่ามีบ้านเพียงแค่ 88 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ตัวโครงการออกแบบในสไตล์ Modern Zen Tropical Garden ค่ะ มีการผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นนะคะ บวกกับความเป็นโมเดิร์นผสมผสานกันได้อย่างลงตัวค่ะ ที่นี่เป็นบ้านหน้ากว้างถึง 11 เมตรค่ะ เป็นบ้านแฝดที่สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 35 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 157 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ จุดเด่นก็คือที่จอดรถของเขาเนี่ยลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อย รวมถึงมีหลังคาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณสามารถจอดรถในร่มได้สบายๆ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการทรุดตัวของที่จอดรถไปเลยค่ะ เข้ามาดูบรรยากาศบ้านชั้นหนึ่งกันก่อนดีกว่านะคะ พอคุณเปิดประตูเข้ามาชั้นนี้เพดานบ้านจะสูงอยู่ที่ 2.8 เมตรค่ะ มุมแรกก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารนะคะ ที่โครงการออกแบบให้มุมนั่งเล่นเนี่ยเข้าไปอยู่ทางด้านในเพื่อที่จะได้ความเป็นส่วนตัว แล้วก็มุมนั่งเล่นก็จะได้เทควิวนะคะ ด้านหน้าบ้านมองออกไปก็จะเห็นพื้นที่สวนสีเขียวส่วนตัวของคุณได้กว้างๆเลยค่ะ ถัดจากมุมรับประทานอาหารถึงจะเป็นมุมนั่งเล่นรับแขกนะคะ เชื่อมต่อเข้าไปด้านในค่ะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับห้องน้ำรับแขกนะคะ รวมถึงมีห้องนอนที่ 4 ที่บริเวณชั้น 1 นะคะ คุณสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นเกม หรือว่าห้องดูหนังฟังเพลงก็ได้ตามห ไลฟ์สไตล์หรือใครจะทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชั้นนี้ก็ยังจะมีพื้นที่ครัวนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับทำเป็นมุมซักรีดก็ได้ค่ะ เชื่อมต่อไปที่บริเวณลานซักล้างหลังบ้านค่ะ แบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆเลยสำหรับชั้น 1 ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปดูชั้น 2 เราแวะดูบันไดกันก่อนนะคะ ที่นี่บันไดของเขาจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะคะ พอขึ้นมาชั้น 2 เนี่ยเพดานบ้านก็จะสูงขึ้นค่ะ สูงอยู่ที่ 2.9 เมตรนะคะสำหรับชั้นนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ของ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ และทุกห้องนอนเนี่ยจะ take view ด้านหน้าบ้านได้แบบ 180 องศาค่ะ เริ่มที่ Master Bedroom กันก่อนนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ที่ได้ความเป็นส่วนตัว แล้วก็ได้พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ ด้านในเนี่ยคุณสามารถวางเตียง king size ได้ มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะทำฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมได้ เป็นมุม walk-in closet นะคะ มุมแต่งตัว แล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวของคุณนะคะ ใช้งานได้สะดวกเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ซึ่งสามารถวางเตียงได้ 5 ฟุตค่ะ วางตู้เสื้อผ้าได้สบายๆ แล้วก็มีพื้นที่ทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติมค่ะ และห้องนอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 ค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างเช่นเดียวกันค่ะ วางเตียงได้ถึง 5 ฟุต อยู่สบายได้อย่างไม่อึดอัดเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ในงบประมาณ 4 ล้านบาทนิด ๆ ค่ะคุณผู้ชม แนะนำโครงการ The Pride รังสิตคลอง 3 ค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวขยายนะคะ สมาชิก 3-4 คนอยู่กันได้สบาย ๆ เลยค่ะ กับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ บ้านแฝดหน้ากว้าง 11 เมตรนะคะ ผนังไม่ติดกัน อยู่อาศัยได้อย่างสบายไม่อึดอัด แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวบนทำเลที่เดินทางสะดวกสบายค่ะ ตอนนี้โครงการจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ล้าน1แสนบาท แต่ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะคะ แล้วเข้าไปจองที่โครงการจะมีราคาพิเศษกว่านี้อีกนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีฟรีค่าธรรมเนียมการโอนค่ะคุณผู้ชมคะยังไงแวะเข้าไปดูโครงการกันได้ค่ะ ที่เดอะไพรด์รังสิตคลอง 3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามรับชม Home Recommend ของเรา อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโครงการดี ๆ ที่เราจะมาอัปเดต แล้วก็มาแนะนำให้เพื่อน ๆ ได้รู้จักกันค่ะ สุดท้ายนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ